สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ Nala Crochet ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกิ๊บติดผมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ หรือกด Subscribe ให้กดที่ปุ่มสีแดงๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีไหมพรมนะคะ ไหมพรมก็มีหลายขนาดค่ะ ตั้งแต่ขนาด 2.5 มิลลิเมตร 2 มิลลิเมตรนะคะ กิ๊บนี้ก็จะใช้เป็นขนาด 5 เซนติเมตรนะคะ ให้เราถักโซ่ไปทั้งหมดนะคะ 8 หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เมื่อครบ 8 หลักแล้วนะคะ ให้ถักโซ่ขึ้นไปอีก 1 ค่ะ เพื่อทำการขึ้นแถวที่ 1 นะคะ ให้แทงลงไปในหลักที่ 2 ตรงนี้นะคะ ก็ถัก single crochet ค่ะ หลังจากนั้นก็ถักแทงทุกหลักเลยนะคะ แล้วก็ถัก single crochet ทุกหลักเลยค่ะ ค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ หลักสุดท้ายตรงนี้เราจะถัก single crochet ทั้งหมดนะคะ 3 หลักค่ะ อันนี้ก็ 1 นะคะ 2 แล้วก็ 3 หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะถัก single crochet นะคะ โดยการแทงเข้าไปตรงนี้นะคะ ทุกหลักเลย ถักเรียงไปเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ เมื่อถักครบ 6 หลักแล้วนะคะ หลักสุดท้ายตรงนี้ค่ะ ตรงหัวมุมเนี่ยเราจะถัก 3 ครั้งนะคะ ทั้ง2ฝั่งเลย อันนี้เราถักไปแล้ว1นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะถักไปอีก2ค่ะ 1 2 ก็เป็น 3 ตรงนี้นะคะ ทำการเชื่อมค่ะ ก็จะจบแถวที่1แล้วนะคะ แถวที่2 ให้เราถักโซ่ขึ้นไปก่อนนะคะ 1 หลัก หลังจากนั้นตรงหัวมุมนะคะ ที่มันเป็น3หลักอะค่ะ ให้เราถัก V นะคะ V ก็คือการถัก X 2 ครั้งในหลักเดียวกันนั่นเอง ถักไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือ V นะคะ ที่เหลือเราก็ถัก X นะคะ ถัก X ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ ก็จะเหลือตรงหัวมุมนะคะ 3 หลักค่ะ 1 2 3 ตรงนี้นะคะ 3 หลักนี้เราจะทำการถัก V นะคะ ทั้ง3หลักเลย อีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่จุดเดิมนะคะ เราก็จะได้ V หลักที่1ค่ะ ต่อมา V ตัวที่2 แล้วก็ V ตัวที่3หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะถัก X นะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ ก็จะเหลือ2หลักสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เป็นรอยเชื่อมนะคะ ตรงนี้เราก็ถัก V แล้วก็ถัก V ค่ะ ก็จะได้ V ครบทั้ง3แล้วนะคะ 1V 2V 3V ตรงนี้ ให้ทำการเชื่อมนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะทำการตัดไหมพรมออกเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนไหมพรมนะคะ เป็นสีเหลือง หลักแรกที่เราเชื่อมเมื่อกี้นะคะ แถวนี้จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะคะ เราแค่ถัก X วนรอบไปเท่านั้นเองค่ะ ทำการล็อกไว้ก่อน แล้วก็ถัก Single Crochet นะคะ หรือ X ถักวนไปเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้เราจะถักเชื่อมไปเลยนะคะ เพราะว่า ยังไงซะเดี๋ยวเราต้องถักสีขาวทับอยู่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเปลี่ยนไหมพรมเป็นสีขาวแล้วนะคะ ก็แทงลงไปที่หลักแรกที่เราเชื่อมติดเมื่อกี้นะคะ ทำการล็อกก่อน หลังจากนั้นนะคะให้เราถัก single crochet นะคะ หรือถัก X นั่นเอง แล้วก็ถักโซ่3หลักค่ะ 1 2 3 แทงลงไปในหลักถัดไปเลยนะคะ ถัก X ค่ะ 1 2 3 แทงลงไปเลยค่ะ 1 2 3 ก็ถักแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงนี้เราก็แทงเข้าไปนะคะ ตรงจุดเริ่มต้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะตัดนะคะ แล้วก็ดึงออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะสาธิตการทำตรงนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะจะทำการสาธิตการถักโบตรงนี้นะคะ ทำเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ ถักโซ่นะคะ ขึ้นไป3หลัก 1 2 3 แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ถัก double crochet นะคะ อันนี้ก็จะมี3ดึงทีละ2ค่ะ ถักไป3หลักนะคะ ทั้งหมด อันนี้2แล้วนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ถักโซ่ค่ะ 1 2 3 ให้เรามัดด้านหลังอีกครั้ง